สวัสดีครับ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน สวัสดีบูมสวัสดีฝนสวัสดีเบียร์สวัสดีครับพี่เพชร โอ้สวัสดีบอมสวัสดีจ้าทำอะไรกันอยู่อะ ไม่มีอะไรนี่วิ่งเสร็จแล้ว กำลังเดินเข้าบ้าน คิดถึงทุกคนจังเลย คิดถึงทุกคนอ่ะ เหนื่อย โอ้ยเหนื่อยจัง ทำไมฉันต้อง ทำให้ตัวเองเหนื่อยขนาดนี้ เหนื่อยอ่ะ วันนี้วิ่งแบบเหนื่อยมาก ตอนแรกจะไม่วิ่งแล้ว แต่ว่า เห็นน้องซีไปวิ่ง แล้วเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะ พี่ท็อปสวัสดีครับ ไหลแลบไหลแลบ จะถึงบ้านแล้วทุกคน อยากเจอทุกคนอีกจังเลยอะ รู้สึกเจอที่ งาน แมนยูลิเวอร์พูลยังไม่หนำใจ ดาวแล้วดาว เดี๋ยวไปแล้ว แค่มาให้ทุกคนเห็นหน้าเฉย อย่าลืมฉันนะ เชอคิดถึงทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย นิดนึงก็ได้อะจะไปแล้ว เราเป็นแบบหนุ่มกางเกงแดง ไปแล้วนะบ๊ายบาย